รู อุ้ยนั่นอุ้ยไม่โดนนี่เฮ้ยเอ้ยวิทผิดฝั่งสัส บอกแล้วรูมันน่าโดนดูเนี่ยน่ามีปลามาเฝ้าเฮ้ย อุ้ย ชะโดแว้น โอ้เดี๋ยวส่งให้แม่งเลย นี่บอกแล้วเฮ้ยชะโดหรือปลาช่อนวะฮะ กัดเหมือนชะโด เราส่งให้แม่งเลย มันจะหลุดก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ ช่วยด้วย เอ็ก ชะโดมั้ง ดึงให้หน่อย ยกไม่ได้ยกไม่พ้นยกแล้วมันจะหลุด มันติดปลายเนี่ยต้องดึงไอ้ตัวกอหญ้านี้ออกเนี่ย จะหลุดก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
โอ้จะล่วงน้ำมาดิ
ไม่ร่วงหรอก
ชันเลย เดี๋ยว ใจเย็นๆ
เนี่ยกอไม้ก่อนเนี่ย เอาไง ฮะเดี๋ยว
นี่ไง
ฮะ อะไร เออ
นั่นน่ะ
ยกไหวป่ะ นู่นกันลูกปลาอยู่
โอ้
โอ้
โดหรือช่อน
ชะโด
ยกเลย
โอ้
แค่นะ
ติดตรงนี้อีก เฮ้ยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวขั้นหักอีกชะโดไซโล ส่งสายแม่งเลยเป็นไง โอ้โห กัดเข้าไปครับผม ชะโด โอ้ย เตะเตะเตะ เตะ ไซโลอ่ะ คิดว่าไซเล็กๆนะเห็นมันกัดแบนๆเนี่ยนี่ครับไซเข้าไปครับเตะส่งสายเลย เป็นไงโดนจนได้ฝากด้วยครับชะโดเตะแก้คันของคู่กันเลยครับ โอเคครับผมสุดยอดมากครับน้ำสวยวันนี้น้ำสวยลมนิ่งโอกาสโดนเยอะครับผม สุดยอดครับผม